ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดสระมณีนะครับตำบลเนินสว่างอำเภอโพธิ์ทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับมีสาระดีๆจะบอกไปแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเดี๋ยวไปกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าวัดนี้กำลังสร้างอะไรบ้างครับติดตามผมไปนะครับผม
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนนะร่วมใจบุญทุกคนทั้งหลายนะอาตมาก็ชื่อพระธิการลือชัยตปะสีโล ตอนนี้อาตมาก็อยู่ที่วัดสามณีของเรานะตำบลเนินสว่างอำเภอโพธิ์ทับช้างจังหวัดพิจิตรของเรา นะอาตมาก็มาอยู่ที่นี่ได้8 พรรษาแล้วนะแต่อาตมาก็15 พรรษา16 ย่าง ตอนนี้ก็อายุ70แล้วล่ะพอแก่ก็ไปทุกวันแล้ว อาตมาก็สร้างโบสถ์ไว้หนึ่งหลังนะแต่ยังขาดปัจจัยที่จะร่วมสร้างโบสถ์อีกเยอะ ยังขาดวัตถุก่อสร้างอีกมากมายอาตมาก็ขอเชิญญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่มีใจบุญใจกุศล ได้ร่วมทำบุญกันในครั้งนี้ เจริญพรมาทางญาติโยมสาธุชนทั้งบ้านใกล้และไกลนะ ทั่วของเราทั่วประเทศของเราก็ได้นะก็ ร่วมกันช่วยสร้างอุโบสถวัดสามณีของเราให้ลุล่วงไป ก็จะขาดปัจจัยอีกเยอะ ก็ยังบอกบุญกับญาติโยมแล้วแต่ศรัทธา คนละเล็กคนละน้อยและอาตมาก็จะมีงาน สงกรานต์วันที่15ในทอดประปาสามัคคี ก็จุดประสงค์คือว่าหลวงพ่อเผือกครบรอบแก เจ้าอาวาสองค์เก่าพระครูวิจิตรศิลสาร อาตมาก็ตั้งใจจะหามิมนต์พระมาให้ได้7 รูปมาส่งน้ำพระกันวัน เวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นของเราวันที่15ตอนเช้าก็จะทอดประปาสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถของเรา และเข้าพรรษาอีกอย่างหนึ่งอาตมาก็จะหาพระป่ามาร่วมสมทบทุนสร้างโบสถ์ แล้วก็เดือนพฤศจิกา ลอยกระทงอาตมาว่าจะเอาพระเข้าโบสถ์ นะเพราะว่า ตรงกับลอยกระทงพอดี แต่จุดประสงค์จะทำอย่างนั้นแต่สำเร็จหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แล้วแต่ญาติโยมที่ศรัทธาอาตมา ถ้าอาตมามีปัจจัยพอที่รวบรวมได้อาตมาก็จะเอาพระเข้าโบสถ์และยกช่อฟ้าเลย โยมอยากจะมาเที่ยววัดอาตมาวัดสามณีของเราก็โยมมาทางเส้นนครสวรรค์มาได้นะ มาถึงสี่แยกโพไซงามแล้วก็เลยมาไฟมายูเทิร์นกลับรถตรงก่อนถึงหัวปวกได้ หรือจะมาจากทางพิโลกก็ได้มาถึงวชิระบารมี แล้วก็เลยมาหนองหัวปวกก็เลี้ยวซ้ายได้หรือจะตรงมาวัด สามณีก็ได้ มีทางแยกได้สองทางอ่ะแล้วแต่โยมจะมาทางไหนหรือจะมาทาง ตะพานหินก็ได้ตะพานหินก็มาทางวังสำโรงเรามาไผ่ตาโพ ก็เข้าวัดสามณีได้ หรือจะมาทางทุ่งใหญ่อาตมาก็เข้าดงเสลืองโยมก็เข้าดงเสลืองได้มาผมมาดู ได้หมด วัดไม่อยู่ไกลจากไอ้ถนนใหญ่พิโลกนครสวรรค์ประมาณ7 โลนะโยมนะ ถ้าโยมตั้งใจหรือจะมาดูพญานาคก็ได้โยมนะพญานาคที่วัดของเราก็มีนะแต่ไม่ได้ปั้นนะ เกิดจากธรรมชาติของเราเอง พอจอมปลวกเขาสร้างเขาไว้ อาตมาเขาเพิ่งเห็นได้2 ปีนี่แหละ แต่ญาติโยมเขาก็ศรัทธากันเยอะเขาก็มากันเยอะ ท้ายสุดนี้อาตมาภาพก็ขออำนวยพรชัย ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายมีสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสารสมบัติ จงประสงค์สิ่งใดขอให้สมแต่ความหมายทุกประการทุกท่านเทอญ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางมาสถานลานบุญต่างๆวันนี้ผมอยู่ที่วัดสระมณีนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญเช่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญได้บอกกล่าวเล่าสิไปว่าภายในวัดแห่งนี้ยังขาดปัจจุปัจจัยอีกมากมายที่จะบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญนะครับวันที่ 15 นะครับจะมีงานนะครับจะมีงานเมษายนนี้ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญก็มาร่วมแรงร่วมใจนะครับวัดนี้เป็นวัดที่กำลังขาดแคลนปัจจุปัจจัยอีกมากมายที่บำรุงอุโบสถให้แล้วเสร็จนะครับอุโบสถหลังนี้โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีและสาธุชนคนใจบุญทุกท่านร่วมแรงร่วมใจช่วยกันสร้างนะครับวัดสระมณีนะครับขอเชิญนะครับผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญช่วยกันนะครับวันนี้ทางรายการต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ